สำหรับภาพนี้เนี่ยในความเห็นส่วนตัวฐานะที่ผมเป็น ผู้เสพดูงานเนี่ยผมรู้สึกว่า เป็นมูทโทนหรือเป็นความรู้สึกที่ให้อารมณ์ อีกแบบหนึ่ง ก็เหมือนกับว่าพระองค์ท่านได้พยายามจะใช้สัญญาของรูปเสือก็จริงแต่เสือตัวละครตัวนี้มันกำลังแสดงความหมายถึงเป็นบุคคลที่อาจจะอะไร มาแสดง interactive แบบเชิงวิพากษ์วิจารณ์หรือเป็นคู่ปฏิปักษ์ กับ ตัวผู้ทำหรือที่ผมมองเห็น มาพูดไม่ถึงกับทำร้ายแต่พูดอะไรต่างๆหรือในความหมายเหมือนกับอาจจะสร้างความกดดันให้กับเราผู้ ดูสังเกตได้จากหนึ่ง อากัปกิริยาของ figure ของบนใบหน้าของเสือท่าทางอากัปกิริยาแววตาจมูกปากหู รวมถึงลำตัวแล้วก็โทนสีด้วยโทนสีน้ำหนักต่างๆทั้งโทนสีบนตัวเสือ แล้วก็ background โทนรวมๆฉากข้างหลังด้วยอันนี้ก็อาจจะให้ความหมายถึงอะไรบางอย่างอันนี้ก็คิดแทนผู้สร้างสรรค์อาจจะหมายความว่า บุคคลที่อยู่รอบๆตัวเรา อาจจะมีการวิพากษ์วิจารณ์หรือมองอะไรบางอย่างมาเนี่ยแต่พระองค์ท่านก็อาจจะ มองเป็น ปกติเป็นกลางไปแต่เอาแสดงให้เห็นว่ามูทโทนหรือความรู้สึกของเสือเนี่ยมันก็มีหลายบุคลิก นะคนที่เหมือนกับคนรอบๆตัวก็มีหลายบุคลิกนี่คือเป็นไอเดียในความรู้สึกนะส่วนในแง่รูปแบบทางทัศนศิลป์ก็จะเห็นว่า พระองค์ได้มีความฉลาดมากในการวางองค์ประกอบอันดับแรกคือองค์ประกอบของสี นะสี background สีบนตัวร่างกายเสือองค์ประกอบต่อไปคือองค์ประกอบของลีลาท่าทางก็คือ การเอียงตัวรูปร่างของเสือองค์ประกอบนะฮะหน้าตาแล้วก็การแต่งแต้มลายลงไป แล้วก็อากัปกิริยาของตาจมูกปากอันนี้ก็แสดงความ mood tone ที่ ต่างกับรูปผ่านมาแสดงว่าเสือตัวนี้ก็อาจจะมี ไม่เรียกว่าเกรี้ยวกราดแต่กำลังพูดหรือการแสดง interactive หรือปฏิกิริยาอะไรบางอย่าง กับคนหรือกับในความคิดที่พระองค์ท่านถอดออกมา รูปนี้จะให้ความรู้สึกค่อนข้างจะเป็นเรื่องของความ เครียดหรือความสับสนหรือความคิดอะไรบางอย่างที่มีออกมาในงานผ่านสีผ่านรูปทรงองค์ประกอบนะครับประมาณนั้น